โหน่ง ไม่ชอบความวุ่นวายในหมู่บ้าน เขา จึงมาอาศัยอยู่ที่ไร่กลางดงเสียเป็นส่วนใหญ่ เมื่อโหน่ง หาของป่าได้ หรือมีผลผลิต จากการทำไร่ เขาก็จะนำลงไป ให้ภรรยา ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เป็นคนนำไปขาย แล้วเขา ก็จะกลับขึ้นไปทำไร่ ที่กลางดง เหมือนเช่นเคย Your Friend Studio เสนอตอน ผีแม่ลูก กลางดงไพร วันนี้ หลังจากที่โหน่ง นำของป่า ลงไปให้ภรรยาขาย ที่หมู่บ้าน ลูกๆของโหน่ง ก็ได้ขอมาเล่นที่ไร่ กับโหน่งด้วย โหน่ง เห็นว่าเป็นช่วงที่ลูกๆปิดเทอมอยู่ จึงได้อนุญาต ให้เด็กๆเดินทางมาที่ไร่ กับตนด้วย เมื่อเดินทางมาถึงที่กระท่อม ได้สักพัก โหน่ง ก็ได้บอกกับลูกๆของตนว่า นิด น้ำ รอพ่ออยู่ที่นี่นะ ถ้าจะวิ่งเล่นกัน ก็วิ่งเล่นแค่รอบๆกระท่อม ห้ามออกนอกรั้วเด็ดขาด เดี๋ยวจะหลงป่าเอา พ่อขอไปดูกับดักที่พ่อทำไว้ก่อน เผื่อมีสัตว์ป่ามาติด เดี๋ยวพ่อกลับมา อย่าแกล้งกันล่ะ ครับผม รับทราบ จากนั้น สองพี่น้อง ก็ได้เล่นด้วยกัน อย่างสนุกสนาน ที่ข้างข้างกระท่อม แต่เล่นกันไปได้สักพัก สองพี่น้องก็เกิดปะทะคารมกันขึ้นมา
โอ๊ย น้ำ ขาน้ำอ่ะ มาโดนเรานะ มาให้เราเตะคืนเลย
มันเป็นอุบัติเหตุนะ เราไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
ไม่ได้ เราไม่ยอม มาให้เราเตะคืนเลยนะ จะได้หายกัน
ในระหว่างที่สองพี่น้องกำลังจะวางมวยกัน ก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา
ทำอะไรกันเหรอ น่าสนุกจังเลย ขอเล่นด้วยคนสิ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ น้ำ นั่นนั่นนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เสียงเราเอง
เมื่อนิดกับน้ำได้รู้ที่มาของเสียง เด็กๆทั้งสองก็พากันวิ่งเข้าไปหลบผีในกระท่อม พร้อมกับตะโกนเรียกพ่อไปด้วย
พ่อ พ่อ พ่อจ๋า ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย พ่อจ๋า ช่วยด้วย
หลังจากที่โหน่งไปดูกับดักที่ตนได้ทำไว้เสร็จแล้ว ขณะที่กำลังเดินทางกลับไปที่กระท่อม เขาก็ได้ยินเสียงลูกๆตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
พ่อจ๋า ช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย
ทำให้โหน่งต้องรีบวิ่งกลับไปที่กระท่อมในทันที เมื่อโหน่งวิ่งมาถึงที่หน้ากระท่อม เขาก็ได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้ลูกสาวของเขาหวาดกลัวจนต้องร้องขอความช่วยเหลือ และสิ่งที่ว่านั่นก็คือร่างของผีสองแม่ลูกที่กำลังยืนจ้องหน้าของโหน่งอยู่ด้วยความโกรธ ที่โหน่งมาขัดจังหวะการเล่นสนุกของเจ้าผีเด็กอยู่นั่นเอง พวกเอ็งกล้าดียังไงถึงได้เข้ามาในที่ของข้า แล้วยังมารังแกลูกของข้าอีก <laughs> ก็ลูกของเอ็งมันเล่นกันเสียงดังน่าสนุก ข้าชอบ ลูกของข้ามันเล่นคนเดียวคงจะเหงา ข้าก็เลยจะเอาเด็กสองคนนี้ไปอยู่ด้วยกัน เอาไปเป็นเพื่อนเล่นกับลูกของข้ายังไงล่ะ <laughs> งั้นก็ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ ขนุนไปจัดการไอ้ผีเด็กนั่นซะ
ได้จ้ะพ่อ
ไม่ ชาติชายลูกแม่ แกกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้กับลูกของข้า ผีผู้เป็นแม่เห็นลูกของตนเองโดนกุมารขนุนจัดการจนร่างสลายหายไปต่อหน้า ก็เกิดความแค้นขึ้นมาจึงจะเข้าไปทำร้ายกุมารขนุน โหน่งเห็นดังนั้น เขาจึงรีบเข้ามาขัดขวางเอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ารังแกเด็กสิวะ ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ก็เพราะพวกเอ็ง มาทำร้ายลูกของข้าก่อนนะ อย่างเอ็งอ่ะมันต้องเจอกับข้าเว้ย ข้าขออัญเชิญ อีกาพญายม จงมาปลดปล่อยนางผีร้ายตนนี้เสีย อีกาที่ถูกอัญเชิญออกมา ได้พุ่งผ่านร่างของนางผีร้ายตนนี้ไป เปลวไฟของอีกา ได้แผดเผาไปยังร่างของนางผีร้ายตนนี้ ทำให้ร่างของนางผี สลายหายไปพร้อมๆกับเปลวไฟของอีกาพญายม ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา วิญญาณร้ายสองแม่ลูก ก็ได้หายไปจากดงไพรแห่งนี้ ตลอดกาล